ทำแม่ใจฟู ยิ้มไม่หุบหลังได้แกะของ เปิดของขวัญที่ชมพู่อารยา ให้ยายหนิงในปีใหม่ สองชิ้น แถมราคาไม่ธรรมดา ในช่วงใกล้วันปีใหม่นี้ สาวชมพู่ก็ขอเอาใจคุณแม่ชุดใหญ่ ด้วยการซื้อกระเป๋าแบรนด์หรู CHANEL ให้ถึง สอง ใบด้วยกัน ราคาแรง เอาเรื่องถึงหลักแสนบาท โดยยายหนิงได้ทำคลิป Unbox พร้อมระบุว่ามาแกะของขวัญกันค่ะ ปีนี้คุณลูกจัดให้แบบจุกๆ หลังเห็นของขวัญจากลูกสาว ถูกใจยายหนิงสุดๆ เจ้าตัวยังบอกด้วยว่า สีนี้ยังไม่มีพอดี ส่วนใบสีดำคงได้ใช้ทุกวัน เพราะมีน้ำหนักเบา จุของได้เยอะ ไปสวนก็ได้